สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับศรแม่แอบนะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องนี้ฮะ มาจากพี่พิมรี่พายนะครับ เป็นกล่องจากรายการ พิมรี่พายลดแหลกแจกเพื่อนกระจายนะครับ กล่องตัวนี้ก็จะเป็นสินค้ารหัส LK4 นะครับ Lucky 4 ด้านในก็จะมี น้ำปลาร้า2ซอสฝาเขียว 1 น้ำจิ้มสุกี้ 1 ถ้วยร้อน 1 พริกทอด 100 กรัม 1 ผักอบ 100 กรัม 1 วิตามินซี 2 กล่องนะครับ ราคาก็ 555 บาทนะครับ โอเค เราจะมาเริ่ม แกะกล่องกันเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นพริกทอดนะครับ 1แล้วก็มี ผักอบกรอบนะครับ อันนี้อีกหนึ่ง นะอันนี้น่าจะเป็นถ้วยร้อนนะ ถ้วยร้อน 1แล้วก็จะเป็นวิตามินซีนะครับ 2 นะ2นะครับน้ำจิ้มสุกี้นะครับ1อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้านะครับ2ขวด แล้วก็ซอสฝาเขียวอีก1นะครับ โอเค เดี๋ยวจะตั้งให้ดูนะครับ สินค้าก็จะครบถ้วน ตามจำนวนที่สั่งเลยนะครับ สินค้าห่อ ได้ ดีมากเลยครับ ไม่มีความเสียหาย โอเคนะครับ สินค้าก็เรียบร้อยดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าชอบ
Wow.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ศรแม่แอบนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย ใจเจน。